สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Make Mindset Podcast รายการที่จะมาช่วยให้คุณสร้างอนาคตทางการเงินที่ดีขึ้น วันนี้เรามีหัวข้อที่สำคัญมากๆสำหรับทุกคนที่อยากจะเริ่มสร้างรากฐานที่มั่นคง นั่นคือ สร้างนิสัยการออมเงิน เทคนิคเล็กๆ ที่เปลี่ยนอนาคตทางการเงินได้ค่ะ หลายคนอาจจะเคยรู้สึกว่าการออมเงินเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญ ต้องอด ต้องทน ต้องประหยัดจนไม่มีความสุขใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วการสร้างนิสัยการออมเงินนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันที และเมื่อทำอย่างสม่ำเสมอ มันจะสร้างความแตกต่างให้กับชีวิตทางการเงินของคุณได้อย่างมหาศาลเลยล่ะค่ะ ทำไมการสร้างนิสัยการออมเงินถึงสำคัญกว่าแค่การออม ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเราถึงเน้นคำว่า นิสัย การออมเงินไม่ใช่แค่การเก็บเงินก้อนใหญ่ๆ ครั้งเดียวแล้วจบไป แต่มันคือการกระทำซ้ำๆ อย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับการแปรงฟันตอนเช้า หรือการออกกำลังกาย ถ้าคุณทำจนเป็นนิสัย มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และคุณจะทำมันได้โดยไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ สร้างความสม่ำเสมอ นิสัยช่วยให้เราออมเงินอย่างต่อเนื่อง แม้ในวันที่เรารู้สึกขี้เกียจหรือมีเรื่องให้ใช้จ่ายเยอะ ลดความกดดัน เมื่อมันกลายเป็นนิสัย เราจะไม่รู้สึกว่าการออมเป็นภาระ แต่เป็นเรื่องธรรมชาติที่ต้องทำ เห็นผลในระยะยาว การออมเพียงเล็กน้อยอย่างสม่ำเสมอ จะสร้างผลลัพธ์ที่น่าทึ่งในระยะยาว ด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้น เทคนิคเล็กๆ ที่เปลี่ยนอนาคตทางการเงินได้ มาดูเทคนิคที่เราสามารถนำไปปรับใช้ เพื่อสร้างนิสัยการออมเงินกันเลยค่ะ 1. ออมก่อนใช้ Pay yourself first นี่คือหัวใจสำคัญของการสร้างนิสัยการออมเงินค่ะ ทันทีที่เงินเดือนเข้าบัญชี ให้คุณโอนเงินส่วนหนึ่งไปเก็บไว้ในบัญชีเงินออมทันที ก่อนที่จะนำเงินส่วนที่เหลือไปใช้จ่าย ตัวอย่าง หากเงินเดือนออกวันที่ 25 ให้ตั้งค่าโอนอัตโนมัติ 10% หรือ 20% ไปยังบัญชีออมทรัพย์ หรือบัญชีลงทุนในวันที่ 25 หรือ 26 ของทุกเดือน ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะเมื่อเงินถูกโอนไปแล้ว เราก็จะเหลือเงินในบัญชีหลักน้อยลง ทำให้เราต้องบริหารจัดการค่าใช้จ่ายจากเงินที่เหลืออยู่ และลดโอกาสที่จะใช้เงินเกินค่ะ 2. ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและจับต้องได้ การมีเป้าหมายจะทำให้เรามีแรงจูงใจในการออมมากขึ้นค่ะ เป้าหมายที่ดีควรเป็น SMART Goal SMART Specific, Measurable, Achievable, Relevant, Time Bound ตัวอย่าง
ฉันจะออมเงิน 50,000 บาท เพื่อเป็นเงินดาวน์รถยนต์ภายใน 12 เดือน ฉันจะออมเงิน 20,000 บาท เพื่อเป็นเงินสำรองฉุกเฉินภายใน 6 เดือน เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณจะรู้ว่าคุณกำลังออมไปเพื่ออะไร และจะช่วยให้คุณมีวินัยมากขึ้นค่ะ 3. เริ่มจากจำนวนน้อยๆ แต่อย่างสม่ำเสมอ หลายคนอาจจะคิดว่าต้องออมเงินก้อนใหญ่ถึงจะเห็นผล แต่จริงๆ แล้ว การเริ่มต้นจากจำนวนน้อยๆ ที่คุณรู้สึกไม่กดดัน เป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ตัวอย่าง เริ่มต้นออมวันละ 20 บาท หรือ 50 บาท หรือสัปดาห์ละ 100 บาท ถ้าคุณยังไม่คุ้นเคยกับการออม หรือมีรายได้จำกัด เมื่อคุณคุ้นเคยกับการออมจำนวนน้อยๆ แล้ว คุณสามารถค่อยๆ เพิ่มจำนวนขึ้นได้ในอนาคตค่ะ 4. แยกบัญชีเงินออมออกจากบัญชีใช้จ่าย เทคนิคนี้สำคัญมากค่ะ การแยกบัญชีจะช่วยให้คุณเห็นชัดเจนว่าเงินออมของคุณมีเท่าไหร่ และลดโอกาสที่จะเผลอไปใช้เงินออม ตัวอย่าง เปิดบัญชีออมทรัพย์ที่ไม่มีบัตร ATM หรือบัญชีที่ต้องโอนผ่านโมบายแบงกิ้งเท่านั้น เพื่อไม่ให้ถอนง่ายเกินไป บางคนอาจจะแยกบัญชีตามเป้าหมายด้วยซ้ำ เช่น บัญชีเงินสำรองฉุกเฉิน บัญชีเงินเที่ยว บัญชีเงินเกษียณ 5. ออมเงินจากเงินพิเศษ หรือเงินที่ไม่ได้คาดหวัง เมื่อได้รับเงินพิเศษ เช่น โบนัส เงินคืนภาษี ค่าคอมมิชชั่น หรือแม้แต่เงินทอนเล็กๆ น้อยๆ ให้พยายามนำเงินส่วนนี้ไปเก็บออมให้มากที่สุด ตัวอย่าง ได้เงินคืนภาษี 5,000 บาท ลองแบ่ง 2,000 ถึง 3,000 บาทไปออมทันที เงินเหล่านี้เป็นเงินที่คุณไม่ได้วางแผนจะใช้จ่ายอยู่แล้ว การนำไปออมจึงไม่กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของคุณค่ะ 6. ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น One less ลองมองหาค่าใช้จ่ายเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณสามารถลดได้ในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์ ตัวอย่าง ลดกาแฟจากร้านดัง 1 แก้วต่อสัปดาห์ แล้วมาชงเองที่บ้าน ลดการทานข้าวนอกบ้าน 1 มื้อต่อสัปดาห์ แล้วทำอาหารทานเอง ยกเลิกบริการสตรีมมิ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้
เงินเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ เมื่อรวมกันแล้วจะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ที่คุณสามารถนำไปออมได้ค่ะ 7. ใช้แอปพลิเคชันช่วยบริหารจัดการ ในยุคดิจิทัลนี้มีแอปพลิเคชันมากมายที่ช่วยให้คุณจดบันทึกรายรับรายจ่าย และติดตามเป้าหมายการออมได้ง่ายขึ้น ตัวอย่าง Piggipo, Spendee, Money Lover หรือแม้แต่ Excel หรือ Google Sheets ก็สามารถใช้ได้ค่ะ การเห็นภาพรวมของเงินเข้าเงินออก จะช่วยให้คุณสามารถปรับพฤติกรรมการใช้จ่าย และออมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สรุป การสร้างนิสัยการออมเงินไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนค่ะ มันต้องอาศัยความสม่ำเสมอและความมุ่งมั่น แต่ด้วยเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ที่เราแนะนำไปในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการออมก่อนใช้ ตั้งเป้าหมาย เริ่มจากน้อยๆ แยกบัญชี ออมเงินพิเศษ หรือลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ทุกอย่างล้วนเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการสร้างรากฐานทางการเงินที่แข็งแกร่งให้กับตัวคุณเองค่ะ จงจำไว้ว่าทุกการออมเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ คือก้าวสำคัญสู่อิสรภาพทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ในวันหน้าค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ หากคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดติดตาม แชร์ หรือส่งต่อให้เพื่อนๆ ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ